สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ohhotoys นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ฮะเป็นงานจากเรื่อง One Punch Man นั่นเองตัวนี้คือจะเป็นไซตามะนั่นเองฮะอันนี้จะมาเป็นในลักษณะของสี Metallic Color มันจะเป็นตัวเก่าที่รีสีออกมาใหม่นะฮะอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะมาเรามาดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะ ตัวถุงก็คือจะมาเป็นมีหัวมีตัวมีผ้าคลุมมีเสาค้ำแล้วก็มีเป็นฐานนะฮะ5ช่องแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า ตัวฐานนะครับก็คือจะเป็นเหมือนเดิมเลย จะเป็นวงกลมสีใสนะครับมันแบบเงาๆหน่อยนี่ แล้วก็อันนี้เขาจะเป็นตัว ค้ำผ้าคลุมนะฮะด้านหลัง มันจะเป็นเสาค้ำ ผ้าคลุม ผ้าคลุมมันจะเป็นขาวแบบขาวมุกอะขาวเมทัลลิกอะ สีมันจะออกแบบมุกๆนะฮะอันนี้นี่เห็นไหม มันจะเป็นผ้าคลุมเงาสีแบบเมทัลลิกเมทัลลิกหน่อยๆนี่ อันนี้ตัวเนี่ยชุดมันจะออกเป็นทองมากกว่าเหลืองนะ มันจะเป็นแบบเงาเงาสีเมทัลลิกอะเงาทองเหลือง ประมาณนี้เลย นะฮะรายละเอียดสีก็จะประมาณนี้เข็มขัดสีดำหัวเข็มขัดออกเหลืองๆตัวถุงมือก็จะเป็นเหมือนแดง เลือดหมูอะไรประมาณนี้ นี่ รองเท้านี่ก็จะประมาณนี้เลย นะฮะชุบ ส่วนหัว ก็คือเป็นหัวเหม่งมาอย่างนี้นะฮะสีหัวจะไม่ได้ลงเป็นเมทัลลิกนะฮะแต่ว่าเหมือน จะไล่เงาหน้านะฮะมีความสว่างไล่เงาอยู่เหมือนกันนะฮะตัวหน้า ก็จะมาในโหมดแบบเคร่งขรึม เห็นไหม มาจะแบบโหมดซีเรียสนะฮะ มาเราประกอบเลยแล้วกัน ที่เปลี่ยนใหม่น่าจะเป็นเดือย ตรงเดือยผ้าคลุมตรงนี้นะฮะเหมือนมันจะแน่นขึ้น นี่แล้วก็เสียบเสา อย่างที่บอกครับตอนนี้มันจะไปรองผ้าคลุมได้พอดีเลย นี่ มันจะไปลงล็อกในผ้าคลุมพอดีนะฮะตรงเสาเนี่ยข้างหลัง เนี่ยพอประกอบมันก็จะเป็นเหมือนกำลังขยับผ้าคลุมไปข้างหลังนะฮะสวยๆเท่ๆฮะหล่อๆนี่ ชุบ นี่สีถือว่าสวยนะเพราะชุดเก่าอ่ะมันจะเป็นสีเหลืองปกติเลย นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบออกเหลืองทองแบบเมทัลลิกขึ้นมา ถือว่าสวยฮะตัวนี้สวยดีสีลงใหม่ค่อนข้างโอเคเลย นี่ทีนี้ความสูงนะครับมัน จะอยู่เอาผ้าคลุมนะ เนี่ย มันจะอยู่ที่21เซน นี่ตรงนี้ถึงปลายผ้าคลุมอ่ะเนี่ยผ้าคลุมตรงนี้นะครับอยู่ที่21เซนไซส์เนี่ยค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ21เซน แต่ลายนี้ก็ออกมาแค่2ตัวก็คือไซตามะกับจินอสแล้วก็เงียบไปเลย <laughs> ไม่คิดจะออกฮีโร่ตัวอื่นบ้างเลยเหรอฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นงานจาก One Punch Man นะฮะเป็น DXF Premium Figure นะฮะกับไซตามะสี Metallic Color นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ohhotoysของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ohhotoysของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ